สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้อเล็กอ้วน Channel คือเก่าครับ มื้อนี้ได้เป็นเมนูก๋วยจั๊บนะพี่น้อง มื้อนี้ได้ถ้วยง่ายหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้พ่อลาวมากินนำมื้อนี้ พ่อลาวมากินนำ แม่คือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งถ้วยผู้ละอัน โอ้ เบิ่งพี่น้อง
มันกะละมังเข้ามาเว้ย
ของผมแบบง่ายหนึ่งพี่น้องมึง โอ้ย เป็นข้าวแลงนะพี่น้อง กินเป็นครอบครัวนะครับวันนี้ โอ้ย กินเบิดบ่เนาะผม
จ้า กินกัน กินก๋วยจั๊บนำกันจ้า
ก๋วยจั๊บนะครับ
ง่ายเลย
ตีนไก่
หนาวๆ
ข้อไก่
นอนพอดีเนาะ
แม่นครับ บรรยากาศกำลังดีนะพี่น้อง ยามแลงเนาะพี่น้อง โอ้ย ข้อไก่นะพี่น้อง ยอดข้อไก่
ตีนไก่กินบ่จ๊ะ
โครงไก่พวกนี้นะพี่น้อง ผักเข้ากับนี่ครับ ผักแกล้มธรรมดานี่นะครับ ถั่วงอก เป็นถั่วงอกนะครับ
ถั่ว
ครับ
ผักกับพี่ยังไงนี่ ถั่วฝักยาวบ่
แม่นครับ
ถั่วพูบ่ ถั่วงอก ตระกูลถั่วที่ท่านเนี่ย
แม่น
อ๋อ
อุ้ย แบบหลายเลย
อ่ะ กินเลย
ใส่บุรถ้วยมันพี่น้อง
ขออนุญาตใส่ตะเกียบนะครับ
กินบ่คือหมูเนาะ
คนจีนพี่น้อง
มันลูกเครื่องบ่
เครื่อง
มันแซ่บตัว มักไปมักมันได้ของมัน
แต่นั้นมันเป็นนกตะเกียบ
ก๋วยจั๊บอุบลเฮานี่นะพี่น้อง ง่ายพี่น้องมื้อนี้
เส้นเหนียวๆเนาะ
แม่น เส้นเหนียวๆครับมื้อนี้
ทำตาตีไปเลย
โอ้ย
ขอโทษนะครับ ได้ผ้าขาวม้าเลย บ่แม่นอันมันหนาวนะครับ เอาไปเช็ดปากนะครับ เนี่ยมันเปื้อน ถ้ามันเปื้อนเอาไปเช็ดปาก เช็ดง่ายตัวละ
ใช่แน่ ได้สายฮามากวันนี้พี่น้อง
ประมาณนั้นเลย
อู้ ถ้วยใหญ่กว่าหมู่เลยพี่น้อง คนผู้ใหญ่หน่อย กินใหญ่กว่าหมู่เนี่ย
เบิดอยู่บ่
เบิด
ว่ามันกะละมังของมาเว้ย
ก็เหมือนกันเลย
ลมช่วงวันฝนสิตกนะพี่น้อง
เราผู้แก่เอิ้นลมหัวกุดลมเนี่ย
เป็นแต่ฝนตกขนาดเลย ฟ้าแดงมันเหรอ
มาเลยครับ นะครับเด้อ FC ต่างประเทศและในประเทศนะครับเด้อ ทำตาตีเลยครับนี่ เลียด เลียดครับ เลียด
ขอกับตีนแบบนี้เลย
ตีนไก่แบบเปื่อยเลยจ้ะ
ต้มเบิดมื้อพี่น้อง ตีนไก่กับข้อไก่เนาะ
แบบละลายในปากเลย
บ่ได้ซื้อนะครับ ชายเล็กกับแม่เพิ่นเฮ็ดตัวครับผม เพิ่นบ้านเฮ็ดแต่เว็นเนาะ แม่นบ่
แม่น มื้อวันหยุดได้มีเวลาเฮ็ด ถ้าหากว่าเป็นมื้อทำงานก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเลิกงานค่ำ
ย้านบ่เปื่อยบ่เฮ้ย
ย้านบ่เปื่อย ย้านยาก ย้าน
ต้มแต่ 3 โมงเช้าบ่เฮ้ย
ต้มแต่เช้า โอ้ ตัว โอ้ เปื่อย ตีนไก่กับเปื่อยพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ ตีนไก่
มันเปื่อยธรรมดาเด้อ เปื่อยจนหล่อน
ข้อไก่เด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งอะ เปื่อยๆเลยพี่น้อง
ละลายในปาก
เบิ่งดู บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
ลมดีขนาดเลย
ส่งฝนสิตกแล้วเขาว่า
เหนียวแฮง
เส้นเหนียวเนาะ
ว่าอย่างนั้นก็จิกเลย เหนียวเด้
สดร้อนๆแล้วจ้ะ เย็นๆ เข้ากันดีขนาดเลยจ้ะ ตัวนี้บ่กินตีน บ่มักตีน บ่
มากินตีน
ตีน พริกกะเผ็ดเผ็ดเนาะ ได้หลายโพดด้วย
เผ็ด
แล้วน้องไอแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
สุดยอดว่าแม่เฮ็ดเนาะ
สุดยอด
แม่ก็เล็กสุดยอดเลย
อยากตอนแบบนี้เลยล่ะ
เผ็ดแห้งพริกเนาะ โอ้ย กิน 2 ทุ่ม ตี 3 ตี 4 เผ็ดเลย
อ๋อ ถ้ากินบ่เบิดก็สิได้ไปหลังไมค์แล้วพี่น้อง กินทั้งหลังไมค์หมดละ กินหลังไมค์ดีกว่า ถ้ากินบ่เบิด
กินบ่เบิดก็สิได้เพื่อ รปภ. ประจำบ้านเด้
<laughs>
หนาวๆ เสื้อเหงื่อจนสัดออกเลย
โอ้ย
ใช่แบ่งบ่เธอลูก ใช่แบ่ง ติดภารกิจบ่
ครับ อาการทุ่งติดภารกิจเพิ่นน่ะ
ติดภารกิจ คือเมาบ่ส่วงบ่เนี่ย
เฮ็ดให้กินเลยเด้อจ้า เอฟซีบ่ได้สิบอกว่าให้ต้ม
ก๋วยจั๊บอุบล ครับ
นี่ล่ะจ้า เฮ็ดให้กินแล้ว มากินกันเด้อจ้า
แม่นครับ
อยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อครับ เดี๋ยวผู้อยู่เบื้องหลังไปเฮ็ดให้ครับผม แม่นบ่ครับ
จ้า
น่ะ จ้า ก็คือบอกม่วนจังเนาะ
ผู้กินก็กินอย่างเดียวเด้อทางนี้
มาเด้อครับ เอฟซีทางสวิตเด้อครับเด้อ
แม่นจ้ะ
กินไก่ไปเปื่อย
ตัวผู้ก็มากินกับได้ มา
อ้าย
โอ้ย โอ้ยเนี่ย เฮ็ดบ่
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวมันมดกัดตีนมาแล้ว มันเผ็ด บ่ได้เผ็ดได้ มดกัดตีนใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มักม่วนนะครับ ของซาเด้อ พี่น้อง ใครก็ซีเรียสนะครับผม ครอบครัวนี่มีแต่ม่วนครับผม
กินได้หลายเต็มปากเลย
โอ้ย
เปื่อยดีขนาดเนาะ
ทิชชู่หน่อยครับ
เปื่อยเลยต้มแต่เช้า
ต้มแต่เช้าเลยน้อง
ต้มแต่เช้า ย่านบ่เปื่อยเพิ่นว่า หม้อจนขอนเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ไปกินง่าย
เอาลงหน่อยๆ เออ เอาลงหน่อย
ไปใส่นอวันมานำบ่
มานำอยู่ครับ นั่งอยู่ข้าง
บ่ปากเด้
บ่ปากแซ่บแฮงบ่ ผู้ละถ้วยบ่แฮง บ่ย่าง บ่แย่งกินดอกไป ระวังแน่ นิ้วตีนไก่เข้าตา สิว่าได้เนาะ ว้าย สิว่าได้
หัวใส่อีกเนาะ
ได้เลย เอาอีกรอบ ทำมา
หอมดีตัวเนาะ
คันแข่งกันกินข่อยคือสิชนะเนาะ
เดียวเบิดละ
สิเบิดล่ะ
โอ้ บุญถ้วยนะ
ยังว่าต้มเองกินเอง
ต้มเองกินเองแซ่บเองจ้ะ
คันซื้อฮ้านเขามันบ่จุใจเด้พี่น้อง เฮ็ดกินเองเนี่ยได้เบิด ครอบครัวกินได้เบิดทุกคน แม่นกินเหลือหลายเป็น โอ้ย เผ็ด
กินเผื่อคนอยู่ในค่ายได้ล่ะ คนอยู่ลพบุรีกินเผื่อ เผื่อแน่ลูกชายใหญ่เพิ่นน่ะ
เลิกยิ้มกันอยู่ คนอยู่ลพบุรีจ้ะ อยู่ลพบุรีก็สิมีก๋วยจั๊บกินนักเนาะ
ในค่ายทหารนี่มีก๋วยจั๊บแล้วคือ
ไม่เหรอ
มีก๋วยเตี๋ยวแล้วคือลพบุรี
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศมันจะจ้า
ทางไกลเนาะ
ทางไกล
ฝากนำครับ ฝากนำ โอ้ย อย่าลืมเข้าไปติดตามในเพจนำ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่ง เข้าในเพจเล็กอ้วน Channel คือเก่าครับ
ฝากให้เด้อครับพี่น้องครับผม ตั้งใจเฮ็ดนะครับเด้อ
อู้ จนเอือบ
นี่นั้นผู้หลายเนี่ย
ใช่เลยเหรอ
เออ
อยากจะบ่อิ่ม
กินสมอยากคือว่านะเนาะ
คือกินก็บ่อิ่มแม่แม่ เพราะเขาให้น้อย
แม่น
บางหาให้น้ำหลาย
เฮ็ดกินเองน่ะจึงอิ่ม
มันถืกใจให้มารสชาติได้ประเทศเอา
กินเกลือเปื่อยมันไหล
แม่น หนาวๆ เลย
แล้วเขากล้องแล้วเนาะ
ใส่เบิ่งชั่วโตเลยเจ้าเลย หนูซื้อหยังนี่
เหลือเฟือจ้า
เหลือเฟือ
อยากเข้ากล้องนำ
แม่นบ่ได้อยากเข้ากล้อง ขึ้นมาจองกระดูก ขึ้นมาจองนั่นน่ะ
มาเล็งไว้เด้
มาเล็งไว้
อื้อ คอไก่ รสดีแฮง เปื่อย เปื่อยเลยพี่น้อง
ขออนุญาตด้วยจ้ะ
โอ้ย
นี่บ่เป็นที่มาคำว่ายกซด นี่บ่คำว่ายกซด ยกซด
กินแซ่บอีหลี
ช้อนมันบ่ทันใจ มันจะช้อนมันเป็นแปะ
ๆ ต้องช้อนสั้นเนาะ จกหลอกเนาะ มันแล้วเฮ็ดหยังเฮ็ดตัวเพิ่น
แซ่บหลาย
ไม่แซ่บบ่ลูก สุดยอดบ่แม่ สุดยอด
โอ้ย สู้บ่ไหวเด้อพี่น้อง แน่นท้องไปเรื่อย ต้องไปต่อกันหลังไมค์พี่น้อง กินหลังไมค์ดีกว่า มันกินบ่เบิดอะพี่น้อง
ใส่เต็มที่นะครับผม มึงถ้วยนี่แหละครับ ถ้วย มันกะละมังเนาะ มันกะละมังข้าวหมาไหมครับ เอ้ย
เดี๋ยวกินอีกจังจะเบียกันทีหลังจ้ะ
กินทีหลังเนาะพี่น้อง
แม่น
โอ้ย เอาจักบั้งหนึ่งอะ
เพื่อ FC เลยที่ละ เอ้ย นี่เด้อครับผม
ชิ้นสุดท้าย
โอ้โห มันดูดแฮง มันออกแฮง ดูดเลย
ละลายในปาก ละลายในปากเลย
เผ็ดจังแซ่บว่ะ
โอ้ย
อ่ะ ให้พ่อปิดคลิปให้ทีหลัง
เอาเลย เอาเลย
ครับ
เอาเลย อ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะพี่น้อง ตามในเพจเดี๋ยวผมขึ้นให้เบิ่ง ในเพจจะเป็นเล็กอ้วน Channel คือเก่าครับ มื้อนี้จะมานำกับพ่อกับแม่เรา น้องก็อยู่ข้างนะครับ โอ้ย เผ็ด ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะพี่น้อง วันนี้เฮาก็บ่มีหยังหลาย
สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ครับ